เมื่อชีวิตต้องอยู่ลำพังมาหลังจากพ่อและแม่เสียชีวิตมากว่า 30 ปี ตาฝ้ายรักอยู่วัย 71 ปี ที่แม้จะมีพี่และน้อง แต่ก็ไม่เคยแวะเวียนมาหาหรือติดต่อกัน คงได้แต่อาศัยอยู่ในกระต๊อบสังกะสีเก่าผุของพ่อกับแม่ที่แสนทรุดโทรมฝนรั่วไม่เคยบูรณะมาตั้งแต่นั้น อาศัยแทบจะไม่ได้ เหตุเพราะยากจนข้นแค้นไร้งานทำหาเลี้ยงตัวด้วยการหาปลาสุดท้ายเมื่อย่างเข้าวัยชราก็มาเคราะห์ร้ายป่วยเป็นมะเร็งลำคอที่รุกลามรวดเร็วจนตาฝ้ายก็ยังทำใจยอมรับไม่ทัน
ปรึกษาค่ะว่า น้าฝ้ายเนี่ยเขาพบก้อนที่ในคอนะคะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก้อนเนี่ยมันก็ใหญ่นะคะแล้วคุณฝ้ายก็จะรู้สึกเจ็บนะคะก็เลยแนะนำให้เขาไปโรงพยาบาลค่ะก็ ทางโรงพยาบาลก็ให้คำวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ค่ะ ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ
แม้ตาฝ้ายจะรู้แล้วว่าตัวเองนั้นป่วยเป็นโรคร้ายและรักษาหายยากแต่ก็ยังอยากได้รับการดูแลรักษาเพราะทุกวันนี้ต้องทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยของแผลที่ปวดบวมอาหารก็กินทางปากไม่ได้ต้องปั่นเหลวและให้ทางหน้าท้องหายใจทางจมูกก็ไม่ได้ต้องเจาะลำคอให้หายใจเพราะก้อนมะเร็งที่ขยายใหญ่และโตจนคับช่องปากและโพรงจมูกจนกลืนข้าวและหายใจไม่ได้นางปราณียะก๊บผู้ดูแลตาฝ้ายจึงขอความเห็นใจเมตตาผ่านมายังรายการบุญไม่จำกัดหากมีหมอที่เก่งมีผู้ที่ใจบุญและมีความตั้งใจจะช่วยเหลือตาฝ้ายก็จะเป็นบุญกุศลเหลือขนานับกับการช่วยชีวิต
ทุกท่าน หรือคุณหมอทุกคนที่มีความสามารถเชี่ยวชาญโรคนี้ ถ้าอยากช่วยเหลือลุงฝ้ายผู้ที่น่าสงสาร ให้ ติดต่อดิฉันมาได้ ดิฉันปานียะก๊บ 084-702-3363
บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน 10,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนอีก 6,500 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาฝ้ายได้อยู่ต่อไป